มึงเนี่ยช้าไปเหรอ อุ้ย เจอต่อ
อะไรพี่
เจอต่อเฮ้ยคนอะไรรูปร่างมันต่อวะเฮ้ย ถามจริงมึงสูงแค่นี้ใช่ไหมเชน
ได้แค่นี้ชุลีพร
ใครเนี่ย
พี่ไงพี่ไง
พี่ไหนไม่ใช่พ่อกูนะไม่รู้จัก
ชื่อนันทพร
นั่นแหละเรียกน้องพรพอ
ชุลีพรไหนแล้วพี่
เรียกน้องพรพอ
อย่าไปคุยกับมันเลย
น้องพร
มันบ้าบ้าบอๆเฮ้ย
จำพี่ได้ไหม
แหมจำพี่ได้ไหม
พี่
จำชื่อพี่ได้ไหม
กูไม่รู้จักมึงไอ้เตี้ย
พี่ชื่ออะไรนะ
ฮะอ๋อไอ้เฮีย
ไม่ใช่
รู้ตั้งนานฮะ
ชื่อเฮียม
เออ
ไม่ได้ชื่อเฮียชื่อเฮียม
ชื่อเฮียม
กูคุ้นๆอยู่อ่ะเฮ้ย
นะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่เฮียมเหรอ
ปีใหม่แล้ว
ใช่ นี่ชุลีพร
ว่าไงจ๊ะ
น้องจะไปไหนเนี่ย วันนี้ไหมน้อง
ฉันจะไป นี่
เปล่า
ยืนห่างๆก็ได้พี่
จับนิดจับหน่อย แม่คนกันเองคุ้นเคย
ไม่ต้องคนกันเองก็คุยห่างๆกันได้ฉันจะไปตลาดพี่ก็จะไปดูลิเก
สลบเลยไอ้เตี้ยมึงมาขวางให้มึงจะทำขวางกูทำไม
ก็กูจะปั้มไงล่ะ
ไอ้บ้า โอ้โหไม่ดูเงาหัวตัวเองจับปั้มเลยเนี่ย ช่วยด้วย
ได้ฟังคำตัวกองมาถึงก็กองคอกล่าว
ตบจริงซะด้วย
ถอยไปไอ้เราหางเรียวอย่าคิดมาเกี่ยวเรามี ข้ารอมาสุดที่รักจะไม่ปฏิเสธ
เฮ้ย
ข้ารอมาสุดที่รักจะไม่ปฏิเสธ โถ
ทำไม
คุณ เปรตปากดี
ใช่
ผู้หญิงตบแปลว่าผู้หญิงรัก
ถ้ามันสูงสักหน่อยนะไม่ต้องคุยสัก2 ชั่วโมงละกูเนี่ย
กลับบ้านไปซะ
อารมณ์พบทจนหมดฉบับโถนางก็กลับรังเกียจ
นี่พูดไม่รู้เรื่องไง
อารมณ์ความใคร่ มันเริ่มเครียดพี่จะยัดเยียดเธอนี้ ลงหน้าทอง
รูปร่างมันยังไงก็ไม่รู้
แล้วมองเธอเมื่อยามได้เจออยากจีบ ลงหน้าทนกันโดนเธอถีบโถเธออย่าเพิ่งรีบไล่พี่นี้ เมื่อเธอพยองแล้วพี่จะขยับเมื่อเธอพยองพี่จะขยับและหน้าลัวปั้มเธอที
ช่วยด้วยพี่พาย
พี่จัดการด้วยนะ